ไม่แน่นะครับที่บ้านคุณอาจจะมีพระสมเด็จวัดระฆังแบบนี้อยู่บนหิ้งพระอย่างนี้องค์หนึ่งหลายสิบล้านบาทนะครับแค่คุณได้พระองค์หนึ่งในนี้ก็คุ้มแล้วกับการซื้อความรู้ลงทุนกับความรู้ครั้งนี้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้มีหนังสือนะครับที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่ม2จากประสบการณ์นะครับผมอยู่ในวงการพระมาไม่ต่ำกว่า30 ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าพระทุกองค์ที่ผมเอามาลงอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นพระที่ผ่านมือผมทุกองค์มีการซื้อขายผ่านมือเปลี่ยนมือและองค์หลักล้านบางองค์หลายๆล้านอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดผมรวบรวมนะครับภาพสวยงามและมีตำหนิให้ดูแบบชัดเจนซึ่งยังไม่มีหนังสือเล่มไหนที่ทำได้แบบนี้และสามารถสแกน QR code เพื่อจะเข้าไปดูแบบเป็นคลิปวิดีโอได้ยังไม่มีหนังสือเล่มไหนทำได้ผมทำเป็นหนังสือเล่มแรกมีกล่องมีบล็อกอย่างดีปกแข็งนะครับแล้วก็ด้านในเย็บอย่างดีนะครับให้ดูสักหนึ่งองค์อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังไม่แน่นะครับที่บ้านคุณอาจจะมีพระสมเด็จวัดระฆังแบบนี้อยู่บนหิ้งพระหรือเป็นมรดกตกทอดแบบคุณไม่รู้อย่างนี้องค์หนึ่งหลายสิบล้านบาทนะครับแค่คุณได้พระองค์หนึ่งในนี้ก็คุ้มแล้วกับการซื้อความรู้ลงทุนกับความรู้ครั้งนี้เป็นหนังสือเล่มเดียวที่มีสารบัญพยายามจะทำให้เข้าถึงง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ดูง่ายที่สุดนี่คือหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมหนังสือเล่มนี้ผมการันตีว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยนะครับหนังสือเล่มนี้ตอนทำออกมาเนี่ยได้การการันตีจากเซียนพระยอดนิยมของเมืองไทยหลายๆท่านที่ตรวจแล้วว่าโอ้โหหนังสือเล่มนี้มีคุณภาพขนาดไหนในหนังสือเล่มนี้ไม่มีพระองค์ไหนที่เป็นของปลอมเลยสักองค์หนึ่งหรือเป็นของที่ไม่ยอดนิยมเลยสักองค์เดียวเป็นของยอดนิยมเป็นของมาตรฐานเป็นของที่วงการยอมรับทุกองค์ถ้าท่านอยากได้ท่านอยากจะเปลี่ยนตัวเองจากนักสะสมที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นหรืออยากจะเข้าไปอยู่ในวงการพระหรืออยากจะเป็นเซียนพระคุณสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไปคุ้มมากในราคา 5,999 ในอาชีพเซียนพระนะครับผมยังไม่เคยเห็นคนที่ทำอาชีพอื่นแล้วเข้ามาเล่นพระหรือมาอยู่เป็นอาชีพเซียนพระกลับไปทำอาชีพเดิมเลยสักคนเดียวผม confirm และการันตีครับหากคุณยังไม่มีคุณต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ไปครับ